ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับ การดำเนินนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าพอเพิ่งเริ่มต้นในการเข้ามาทำงานเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงออกนโยบายอะไรหลายอย่างเลยทีเดียว หนึ่งในนโยบายที่เขาให้ความสำคัญมากๆ แล้วก็เริ่มดำเนินการทันที นั่นก็คือ นโยบายในการจัดการเนรเทศผู้อพยพที่เข้ามาอยู่ที่อเมริกา แล้วก็ตอนนี้เขาเริ่มต้นในการดำเนินการแล้วนะคะ โดยเรียกว่าน่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยที่ทางสหรัฐอเมริกา ใช้เครื่องบินทหารขนผู้อพยพที่ผิดกฎหมายเนี่ยออกนอกประเทศไปเลยนะคะ กองทัพสหรัฐได้เริ่มนำเครื่องบินลำเลียง C-17 นะคะขนผู้อพยพที่ผิดกฎหมายออกนอกประเทศตามคำสั่งของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ขณะที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐก็เตรียมส่งทหารไปยังชายแดนตอนใต้เพิ่มเติม รวมถึงส่งกำลังพลของกองพลทหารอากาศที่ 82 ไปประจำการอยู่ที่นั่นด้วยเนี่ยนะคะ โดยเจ้าหน้าที่สหรัฐให้ข้อมูลกับรอยเตอร์ว่าเครื่องบินทหาร 2 ลำ ซึ่งแต่ละลำเนี่ยมีผู้อพยพทั้งหมด 80 คนด้วยกันอยู่บนเครื่องนั้นเพื่อเอาไปส่งที่อื่น คือไม่ให้มาอยู่ ในอเมริกาเนี่ยนะคะ ออกเดินทางจากสหรัฐไปยังกัวเตมาลาค่ะ โดยกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็บอกว่า รัฐบาลกัวเตมาลากับสหรัฐมีความมุ่งมั่นที่จะหยุดยั้งการอพยพที่ผิดกฎหมายและคุ้มกันชายแดนให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น โดยมีการเริ่มต้นจาก 2 เที่ยวบินที่ว่าเนี่ยนะคะ อย่างไรก็ตามมีรายงานว่ามีรัฐบาลเม็กซิโกปฏิเสธคำร้องขอของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ โดยการไม่อนุญาตให้เครื่องบินทหารสหรัฐขนผู้อพยพไปลงจอดในเม็กซิโกค่ะ สหรัฐนั้นเคยใช้เครื่องบินทหารเคลื่อนย้ายบุคลากรจากสถานที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งมาแล้วในอดีตนะคะ เช่นระหว่างที่ถอนกำลังพลจากอัฟกานิสถานเมื่อปี 2011 แต่นี่น่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ คือปกติแล้วเนี่ยที่ผ่านๆมาจะเป็นการ เกี่ยวข้องกับเรื่องของกองทัพกับเรื่องของกองทัพ แต่ว่ารอบนี้น่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่เครื่องบินของกองทัพสหรัฐนั้นถูกใช้เพื่อขนผู้อพยพออกจากประเทศค่ะ โดยทรัมป์ประกาศให้การอพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายเป็นภาวะฉุกเฉินแห่งชาติตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามารับตำแหน่งในรอบที่2เนี่ยนะคะเดี๋ยวมอบหมายให้กองทัพสหรัฐปฏิบัติภารกิจร่วมกับหน่วยพิทักษ์ชายแดนออกคำสั่งแบนผู้ลี้ภัยเกือบทั้งหมดค่ะ และก็ยังใช้มาตรการจำกัดสิทธิพลเมืองโดยกำเนิดของเด็กที่เกิดบนพื้นแผ่นดินของสหรัฐด้วยนะคะ โดยทางโฆษกทำเนียบขาวแคโรไลน์เลียวิตก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน X นะคะว่าเที่ยวบินในประเทศได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะโอ้โหเป็นประโยคที่แบบขนพองสยองเกล้าสำหรับคนที่อพยพเข้าไปอยู่ที่อเมริกาเนี่ยนะคะ ขณะที่เพนตากอนก็ประกาศว่ากองทัพสหรัฐจะจัดหาเที่ยวบินเพื่อทำการเนรเทศผู้อพยพมากกว่า 5,000 คน ซึ่งถูกทางการกักตัวอยู่ที่เอลปาโซ รัฐเท็กซัส และก็ซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ โดยรัฐบาลของทรัมป์ระบุว่ากองทัพสหรัฐนั้นจะส่งทหารประจำการเต็มเวลาอีก 1,500 นาย ไปยังพรมแดนที่ติดกับเม็กซิโก ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ให้ข้อมูลกับรอยเตอร์ว่ากองทัพก็จะมีการส่งกำลังพลไปยังชายแดนอย่างเร็วที่สุดด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะรวมถึงทหารจากกองพลทหารอากาศที่ 82 และก็ทหารนี้จะส่งที่ส่งไปเสริมเนี่ยจะมีจำนวนหลายพันนายเลยทีเดียวค่ะ ว่าจะส่งไปประจำการยังแนวชายแดน